สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่ม Channel ครับผม รับงานใหม่แล้วครับเมื่อกี้สาหนึ่งเสร็จแล้ววันนี้ก็มารับ อันนี้ลอกลอกสาครับผม เบิ่งมีปลาบ่ เอาไปไง ฮะ มีอยู่ปลา เออหาหาแนวใส่แรงก่อนมัน สร้างเงี้ยนกันนี้มาจับปลาแล้วครับพี่น้องเออ โอ้ยไปแล้วไปแล้ว โดดลงมาแล้ว มันตื่นเสียงมันลงเลยแล้ว หาปลาก่อนครับผมก่อนขุดสระ สงสัยจะลงไปข้างล่างนี่นี่ ลงเลยบ่นี่ ปลาไหลอย่างนี้สระ มึงแม่โคคันนี้กล้าลงบ่ เนี่ยเจ้าของหน้าเจ้าของหน้ามาถ่าจับปลา ตอนนี้กำลังเคลียร์ทางว่าจะลง ลงมาขุดเอา เนี่ยครับลงมาขุดเอาไอ้ดินโคลนอยู่ข้างล่างครับผม โอ้ปลาไหล ลงมาแล้วครับลงมาแล้ว โอ้ดินแข็งลงสบาย มีลมครับดินแข็ง ปลาไหลเนาะ โอ้สบายดินแข็ง โอ้ปลาปลา หาปลาไปนั่งครับพี่น้อง อันนี้กำลังเอามือจิ้มเบิ้ง มือจิ้มว่าดินแข็งว่าแข็งก็ว่า บางที่อันตรายได้ดินแข็งว่าแข็งอ่ะบางที่แข็งแต่ข้างบนหรือว่าข้างล่างเป็นดินสมองอะไร นี่เราเป็นเจ้าของหน้าที่เฝ้าที่นี่ ปลาไหลเฮ้ยว่ามีเนาะเพราะงั้นเป็นดินทรายเนาะ ฮะ มันก็เป็นดินทราย ตะกี้ต้มมันก็หลายเลยฮะ โอ้ สงสัยสิลงมาได้ครับสงสัยสิ ลมครับข้างล่าง ลงไปนี่เสร็จเลยครับดอกนี้ สงสัยสิลงมาได้ ดินสมองดินสมอง ลงไว้แล้วไปแล้วครับผมไม่กล้าลงแล้วครับจิ้มลงมาดินสมอง <laughs> น่าจะเอาดิน ต้องเอาดินดินใส่นี่ครับดินใส่ขอบขอบแล้วก็ยังมาล่วงที่ต้องยืนเรื่องดินแห้งครับผม ลงมาหนีว่าได้แน่นอนเลย เป็นดินสมองครับมาแล้ววันนี้ลงไปเลย ใช้รถแมคโครต้องไปยืนหมองที่มันแข็งอะ ครับต้องเอาดินดินแห้งมายืนก่อน บ่ดินแห้งมายืนนี่ ลงไปเนี่ยโอ้เสร็จเลยครับ ข้างล่างเป็นดินสมองครับผม ดินทรายทรายดูดซ้ำไหม คือแมคโครมันคนขับนี่ครับ มันบ่ประสบการณ์นะมันประสบการณ์ว่าไม่ สิลงเลยเหรอครับนี่ ลงไปครับ คุณแล้วครับเอาตัวอื่นมาลากขึ้นหมดแล้ว ครับทรายกับพังลงเลยเห็นมั้ย มันเป็นดินสมองเลยนี่ เอาครับเบิ่งเฮ็ดจังได ลงมาส่ำใด เอา ได้ส่ำนี้ครับ เบิ่งการทำงานครับผม คือมือแมคโครมันสั่นกันถ้าเป็นอาร์มพิเศษนะอยากหอดที่เขาอาร์มพิเศษ นี่เป็นอาร์มธรรมดา เป็นการลวงดิน ชมเมืองไกลๆแล้วครับผม นี่อันตรายนะครับมันนี่คือพับคือพับแบบว่ามันนี่ เห็นป่ะมันเป็นดินสมองครับลงไปแน่นอน ลงมาเสร็จเลย นะครับ ขึ้นไปละมากล้าแล้ว บางที่เข้ามารับงานแบบ มันเป็นงานหล่อครับมันต้องใส่สมองหน่อยนึงแบบใส่ไหวพริบของคนขับรถ ถ้าเกิดว่าแบบซุ่มสี่ซุ่มห้า กระโดดลงมาเลยนี่โอ้โหเรียบร้อยครับผม จากที่เขาเสียเงินเพิ่น เขาต้องเสียเงินให้เพิ่นครับผม นะ ลงมาไปละ ต้องได้ เปลี่ยนแผนไหม เสียวขอนมายืนบ่ แต่เสียวขอนมายืนครับผม ฮะ วะ มีปลาไหลปลาคอน้อยสองสามตัวหนึ่ง ตอนนี้กำลังเอาไม้มายืน หันบ่อไม้มายืนนี่ติดแน่นอนครับ เพราะว่าข้างล่างมันเป็นดินทรายสมอง เพราะว่า แมคโครสิเอาดินอยู่ข้างขั้นคู่ หวยครับเพราะว่าเวลาขุดสิขุดไปแนวนี้ครับ อ่านบ่มันเป็นดินสมองครับผม ลงมาได้แน่นอน ลงไปก็ถือว่าไม่คนขับกับใจครับผม นะครับคลิปนี้ก็สิบเอ็ดนาทีแล้วเดี๋ยว คนชมสีเบื่อกันครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ